ฮ่าฮ่า ชิบัตโต โดนหลอกสองรอบเป็นไงล่ะ แม่ซาใจการจริงเว้ยก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบูกันในรายการ OPZ TV ครับนะอยู่กันในเกม GTAV ออนไลน์แต่ว่ามาเล่นกันในโหมดออฟไลน์นะครับอยู่กับไมเคิลคนเดิมเพิ่มเติมคือหัวลิงแม่เอ้ยแม่วันนี้ก็หลอกผู้ชมไปได้นะครับคิดว่าจะมีหัวเสียงนั่งในต้นคลิปปะดิ หลัง intro ก็อาจจะมี แม่ช่างเป็นการกับดักที่ทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆแม่วันนี้ก็เรามาทำอะไรกันดีกับร่างจากที่ว่าบาบูมเป็นไข้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ขอใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการเล่น GTA V แล้วกันแม่มาร่างจาก part ที่แล้วเนี่ยแม่เอ้ยแม่เราก็ไปเป็นบูมซาบ้าพลังกันแบบ ไม่รู้จะพลังกันยังไงนะครับป่านนี้ก็มาพลังกันแล้วลาวเหยียดผมนะจิกกุยอะผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปบริเวณเต้วเต้วไอ ทหาร อยากไปใกล้ทหารเหลือเกินอยากจะไปเอาเครื่องบินเจ็ตอยากจะไปเอารถถังอยากจะไปเอาสิ่งที่มันเรียกว่าอาวุธรถถังพละกำลัง สุดยอดทางพลาวจริงๆนี่ผมหลับตาขับอยู่เนี่ยรู้เปล่าเนี่ยผมหลับตาขับอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะหลับตาขับไปดูนะ คือจริงๆในการหลับตาขับเนี่ยครับเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของบาบูมเลยนะครับนะซึ่งจะทำให้ตัวเองเนี่ยขับได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็เรียกว่าอะไรนะไม่มีติดขัดนะครับนะคือคนมันเทพครับนะเวลาหลับตาเล่นนะครับมันแบบนี่ดูผมหลับตาเล่นอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยผมรู้เลยว่าตอนนี้รถผมกำลังเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วสูงครับตอนนี้เนี่ยผมอาจจะแค่ถึงค่ายทหารแล้วจริง ว่า <coughs> เราลืมเรื่องนี้กัน กูอยากกระตุกตรงนี้นี่รถมันเยอะเหลือเกินบางทีนี่เราก็อยากจะมีหนังฮอลลีวูดบ้างนะแต่ว่า คือมันติดดาวเยอะเกินไปแล้วเข้าใจไหมเดี๋ยวพอไปค่ายทหารแล้วมันจะลำบากนะครับผมว่าผมต้องใช้รถที่มันใหม่ รถที่มันใหม่แล้วมีความรุนแรงนะอย่างรถคันนี้มันก็น่าจะรุนแรงเหมือนกันนี่พละกำลังแรงมานี่น่าจะเยอะนะครับนะน่าจะแรงคันนี้นี่น่าจะแรงดูจากสภาพแล้วดูจากทรงแล้วน่าจะแรงครับน่าจะแรง โคตรแรงเลยมึงพละกำลังรถนี่หาเปรียบไม่ได้ จะไปกูจน <laughs> เอ้ยมีความสุขที่ไว้ไวตุเก้จะเจ็ดแม่กูจนเดี๋ยวใจนะมึง เจ็ดแม่กูจน <laughs> กูจนจะไปกูจน <laughs> มันสุดยอดตามเราเลย <laughs> มีความสุขที่ไว้เอ็ดโฟไอ้ขายแล้วมึงขายแล้วสัตว์มึงขายแล้ว เหยียดพร้อมติดดาวแล้วลาวกูอย่างนี้เนี่ยมันต้องรีบไปแล้วมันต้องรีบไปแล้วล่ะเอ้ยรถมึงแรงอะน้องรถมึงแรงเหรอรถมึงแรงรถมึงแรงกูจี้ตูดนะมึง <laughs> ถือว่าแมป GTAV นี่มีความสวยพอสมควรจะเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลยยิงจะไปกูยิง <laughs> อย่า I got you in my sight <laughs> แม่ จะเห็นเธอนะจะเห็นเธอช่วงนี้นี่เพื่อนผมนี่ติด Overwatch กันเต็มเลยครับนะผมก็ติดเหมือนกันครับแต่ว่าไม่อยากจะถ่ายลงตั้งเท่าไหร่ครับฝีมือกากนะครับนะมึงเจ็ดผมชนอยู่นะ <laughs> ผมนี่รู้สึกว่าผมมีเทคนิคใหม่แล้วครับที่จะขึ้นไปยังเขาเรียกว่าอะไรค่ายทหารนะครับนะต้องใช้ความเร็วพอสมควรเล็กน้อยครับหน่อยๆถึงปานกลางครับถึงจะสามารถขึ้นไปทางนี้ได้นะนี่ตรงนี้ครับมันจะมีเนินอยู่นี่ตรงนี้จะมีเนินอยู่นี่รับรองเลยว่าขึ้นไปได้แน่นอนระดับมวลมหาประชาเทพอย่างผมแล้วนี่ไม่มีทางพลาดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับไอ้สัตว์นะมาเลยพี่น้องเอ้ยกูมาเลยไอ้ปองกูมาแล้วกูมาแล้วนี่กูมาแล้วนี่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว <laughs> เฮ้ยขึ้นทางนี้แล้วน้องเอ้ยรับรองเลยน้องยอดต่างเปล่าแน่นอนน้องขึ้นไปเลยบอมไปเลยบอม เย็ดปอ ผิดคาดเลยขนาดนี้จริงๆในการคำนวณของผมนี่มันไม่น่าจะพลาดได้ถึงขนาดนี้เลยนะเนี่ยดอมาถึงขนาดนี้แล้วบูมบูมมาถึงขนาดนี้แล้วบูมบูมต้องทำให้ได้แล้วบูมกระต่ายกระต่าย <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้วบูมไปจับเจ็ดผมกว้างกว้างเพ่กว้างกว้างยิงกว้างโกนยิงกว้างโกนเจ็ดผมเอ้ยยิงกว้างยิง มาบูม บูมต้องเข้าไปด้วยความเร็วสูงนะบูม บูมจะพลาดไม่ได้เลยนะบูมนะ ถ้าบูมพลาดคือบูมตาย แต่ถ้าบูมรอดแล้วก็บูมจะได้ขี่เจ็ตได้สมใจหวัง ไปแล้วเว้ยพี่น้อยกูไปแล้วเว้ย จ้า เสร็จแล้วทีนี้ก็ต้องรีบไปบูมรีบไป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 เอาเจ็ตเลยบูมไปไปไป ไปแล้วกูเอ้ยเหยียดปอมกูไปแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ยกูไปแล้วเว้ย เครื่องบินเจ็ตกูอยู่ไหนไอ้สัตว์เครื่องบินเจ็ตกูอยู่ไหนอันนั้นไงเหยียดปอมกูเจอแล้วเครื่องบินเจ็ตของกูเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตเหยียดปอมมึงเกะกะมึงเกะกะมึงเกะกะมึงลีกไปลีกไปเหยียดปอมคนมันต้องใจพละกำลังลีกไปลีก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  อย่าหันมานะไอ้สัตว์มึงอย่าหันมานะมึงอย่าหันมานะอย่าหันมาอย่าหันมาอย่าหันมาไม่ไม่ไม่ ไม่ เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ ดอกเอ้ยกูซาได้เจ็ดมาแล้ว กูซาได้เจ็ดมาแล้ว โอ้ยมึงเกะกะกว้างทางมึงเจ็ดแม่มึงเอ้ยมึงเอาพื้วะมึงเอาพื้วะเจ็ดแม่มึงเอาพื้วะมึงเอาพื้วะมึงเอาพื้วะเจ็ดแม่มึงเอาพื้วะ จ้า <laughs> ยีเตาปีมันแล้วมัน4,800 ล้านปีพี่เพลนมึงไงมาเตอร์ควักเกอร์กูว่าชีวิตกูนี่ <coughs> น่าจะสั้นลงบอกแก GTAV แน่เลย <laughs> ถ้าทางกูน่าจะไม่อายุถึง30 ปีถ้ากูยังแคสอย่างนี้ต่อไป <laughs> ผมอยากจะถามทางหน่อยครับว่าทางไปกรุงเทพมหานครไปทางไหน ทำไมต้องด่าผมด้วย เอ้ยเดี๋ยวก่อนได้ใจเย็นๆนะ เอาเย็ดแม่งเฮ้ยกูจะไม่ทันได้ทำอะไรที่มึงบ้าไหมโอ้ยมึงบ้าไม่เบาโอ้ยจ้าเย็ดผม โอ้ยเย็ดแม่มึงชนกูมึง เอาปื้อวะมึงเอาปื้อวะฮะมึงเอาปื้อเย็ดแม่มึงเอาปื้อวะโดนต่างเปล่าเย็ดแม่แน่จริงมึงอย่านี่เย็ดผม นี่ฮะพอมึงเออแม่ไอ้คนไหนร้อยวะพี่เปรตจริงปัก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  กูได้ยินเสียงเครื่องบินมาเตอร์กวักเกอร์จี้กูจี้ยันไปกูจี้ <laughs> กูนี่แหละ the best the best the best แค่ไหนเรียก the best มาแน่จริงน้องมาน้องเดี๋ยวพี่ยิงบาเรตเข้าหา cockpit เลยนี่ โดนไหมโดนไหมเหยียดแบมโดนไหม เน่เน่เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะโดนไปดิโดนไปดิโด <laughs> บอกแล้วความแม่นยำระดับประการดอมึงมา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 นี่นี่นี่การยิงกับซูมเข้าคนขับไอ้เย็ดเก้อย่างเต้เลยมึง <laughs> เป็นไง one hit one kill นี่นี่ดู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 ระยะการคำนวณอย่างนี้โดนแน่ๆโดนโดนด้วยสัตว์โดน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  <laughs> นี่นี่นี่น้องเร่น้องน้องเร่น้อง scope นี่ scope นัดเดียวตายนัดเดียวตายยัดเช่โอ้โหยังก็เปิดโปรเป็นไงมาเป็นไงมาโต <laughs> แม่อย่ามาสู้กับพี่มันเร็วไปน้องเอ้ยนะจริงๆเลยน้องสู้กับพี่มันเร็วไปจริงๆน้องความโหดร้ายของพี่มันแบบ เดี๋ยว โอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบุงก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแรมาไรก็ตามแต่สามารถแลได้ในรายการ OPZ TV วันใน channel นะครับในวันนี้ป้อมบาบูก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้น ก็ต้องรอแลรอติดตามกันต่อไปเนาะ สำหรับใครที่ว่ามากดไลค์กดติดตามใครบาบูก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ <laughs> บายบายกับปอ ม